สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรท้ายบ้านเช่นเคยนะครับ วันนี้ผม จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แชร์ประสบการณ์การทำนาแบบ ไม่เผาฟางนะครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำ จนเก็บเกี่ยวนะครับ ทำอะไรบ้าง ลงทุนเท่าไหร่ ได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ ใช้อะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็สูบน้ำใส่นาก่อนนะครับ หลังจากที่เกี่ยว หลังจากที่เกี่ยวรอบที่แล้วไปแล้วนะครับ เราก็สูบน้ำนะครับ สูบน้ำใส่นา สูบน้ำให้มันพอท่วมฟางนะครับ แล้วก็ หมักไว้นะครับ หมักไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันแล้วก็ให้รถมาปั่นนะครับ ใช้รถไถใหญ่นะครับ ใช้รถไถใหญ่มาปั่น ปั่น ปั่นแล้วก็หมักไว้อีกประมาณสัก สามสี่ วัน แล้วก็ให้รถ รถไถเล็กนะครับ มาย่ำนะครับ ย่ำแล้วก็เตรียมหน้าดิน สำหรับการหว่านนะครับ หลังจากนั้นก็หว่าน หว่านข้าวไปเลยนะครับ หว่านข้าว แล้วก็รอข้าวขึ้นสักหน่อยหนึ่ง ก็ ฉีดยาคุมนะครับ จริงๆยาคุมจะฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวหญ้าขึ้นมาเราก็ตัด อยู่ดีนะครับ แล้วก็พอหลังจากตัด ตัดหญ้าเอ่อหลังหลังจากที่ฉีดยาคุมไปแล้วนะครับ ก็ ยาคุมหญ้านะครับ ฉีดไปแล้วก็รอ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็รออย่างเดียว ก็รอข้าว ข้าวโต ข้าวโตสักประมาณสักประมาณ เอ่อห้าเซนสิบเซนนะครับ ก็เริ่ม เริ่มจะเอ่อเติมน้ำครับ ก็ดูดินว่าดินแห้งมากไหมนะครับ ถ้าดินแห้งมากก็ เติมน้ำนะครับ สูบน้ำใส่ ตัวนี้ เราใช้ปุ๋ยนะครับ ก็คือ ปุ๋ยเนี่ยเราจะไม่เร่งไม่ใช้ปุ๋ยเร่งโตนะครับ ไม่ใช้ยูเรียนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ต้นมันต้นข้าวมันโตเร็วเกินไป แล้วมัน มันจะบอบบาง มันจะอ่อนแอนะครับ คือเหมือนเราไปเร่งมันนะครับ ต้นข้าวมันก็จะเหมือนไม่ค่อยแข็งนะครับ อันนี้ อาจจะไม่ตรงกับหลายคนที่ทำนะครับ เพราะว่าปกติส่วนใหญ่เขาก็จะอัดยูเรียเพื่อให้ข้าวโตไวๆ โตเร็วๆ โตไวๆ จะได้ออกรวงไวๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้งามๆ ขอเขียวไว้ก่อน แต่ว่าที่ ที่นานาลุงพงจะไม่จะไม่ใช้นะครับ จะไม่ได้อัด ยูเรียนะครับ ก็ปล่อยข้าวโตไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็สังเกตนะครับว่าหญ้าเนี่ยมันจะมีหญ้าขึ้น หญ้าเนี่ยขึ้นอยู่แล้วแหละนาหวานเนี่ย พอหญ้า พอมีหญ้าขึ้นเราก็ รอหญ้าออกดอกนะครับแล้วก็ตัด ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดตัดใบตัดใบออกเลยนะครับ ตัดใบสักประมาณคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งก็ตัดออกไปเลย แล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันมันจะไม่ออกมันแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวมันก็พุ่งขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วพอข้าว ใกล้ตั้งท้อง เราก็ หว่านปุ๋ยนะครับ ใช้ปุ๋ยสูตร สิบหกแปดแปด นะครับ ก็คือเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรก็คือจะเร่งตัวหน้านิดนึง เร่งตัวกลางแล้วก็เร่งตัวท้ายนะครับ จริงๆเราถ้า ไม่ไม่อยากไม่อยากใส่ปุ๋ยก็จริงๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่า ดินมันโอเคอยู่แล้วครับดินมันดินมันค่อนข้างดินมันค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า คนที่เริ่มทำใหม่ๆเนี่ยคนที่ทำนาแบบไม่เผาฟางแรกๆเนี่ยอาจจะต้อง ก็คอยเติมปุ๋ยนะครับ อาจจะต้องใส่ปุ๋ยหน่อย เพราะว่าเหมือนดินมันกำลังปรับสภาพอยู่จากดินที่เคยแบบว่าไม่มีสารอาหารอะไร ก็มันจริงๆมันต้องทำ ทำสัก สามสี่ รอบนะครับถึงจะแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้เพราะว่ามันเคยมีอยู่รอบหนึ่ง ลุงพงเขาไม่มีอยู่รอบหนึ่งคือไม่ใส่ปุ๋ยเลย มันก็ยังได้นะครับก็ก็ยังได้ข้าวเกี่ยวก็ยังไม่ผลผลิตก็ไม่ตกนะครับเพราะมันจะเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยซ้ำอันนี้อาจจะ อาจจะเป็นข้อมูลที่แบบว่าไม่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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าอันนี้เก็บข้อมูลจากที่ทำทำที่ทำมาแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ได้แบบมโนขึ้นมาเองนะครับ อาจจะขัดใจหลายๆคนนะครับแต่ว่าก็ลองไปลองไปทำดูครับไม่เสียหายนะครับ หลังจากนั้นก็ดูแลปกติครับน้ำครับดูแลน้ำดูแลปุ๋ยทำขั้นตอนเหมือนปกติเลยเหมือนที่เราทำนากันนี่แหละ คือแค่เราไม่เผาฟางแค่นั้นเอง ก็แล้วก็พอถึงตอนรอบเกี่ยวนะครับถึงรอบเกี่ยว ข้าวครบ ครบวันนะครับครบวันครบเดือน ตัวนี้ลุงพงใส่เป็นข้าวกขสี่สิบเก้านะครับ คือไม่ต้องทำตามเป๊ะๆนะครับ ทุกคนมีแนวทางของตัวเองอยู่แล้วนะครับการที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแค่ว่า แต่ละคนก็จะมีเทคนิคการทำนาที่ไม่เหมือนกันนะครับก็เทคนิคใครเทคนิคมัน ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเผื่อจะ ได้ผลนะครับหรือว่าอาจจะเพิ่มผลผลิตได้ดีกว่าเดิมนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับเอามาจากลุงพงษ์นะครับซึ่งเป็นคนที่ทำแล้วก็มันได้ผลจริงๆนะครับก็เลยเอามาบอกเล่ากันนะครับเผื่อใครอยากจะลองทำตามดูนะครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วนะครับเกี่ยว ไปแล้วได้ข้าว ห้าตัน ห้าตันกับอีกสี่ร้อยห้าสิบกิโลนะครับก็คือนาพื้นที่ตรงนี้นะครับมันมันทั้งหมดมันเจ็ดไร่นะครับแต่ว่า หักถนนออกไปแล้วก็มีขุดสระด้วยนะครับ มีขุดสระประมาณไร่ไร่กว่าๆเกือบสองไร่นะครับก็คือ เนื้อที่ทำนาเนี่ยก็จะเหลือประมาณห้าไร่นะครับ ก็รอบนี้ได้ ห้า ห้าตันกับอีกสี่ร้อย ห้าตันสี่ร้อย ห้าสิบกิโลนะครับ ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วประมาณสองตันครับสองตันนิดๆนะครับรอบ รอบก่อนหน้านู้นได้สามตันสามตันหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับ ก็รอบนี้ขึ้นมาอีก สองตันกว่านะครับ ทั้งๆที่พื้นที่นาเท่าเดิมนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะด้วยพันธุ์ข้าวด้วยอาจจะเป็นด้วยน้ำด้วยนะครับก็ ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับตรงนี้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับก็มีค่า ค่าเตรียมหน้าดินนะครับมีค่ารถปั่นแล้วก็รถที่เขามาย่ำเตรียมดินให้นะครับก็ ประมาณ สองพัน นะครับแล้วก็มี ค่าข้าวปลูกนะครับข้าวปลูกนี่ใช้สิบห้าถังนะครับ ใช้ข้าวปลูกสิบห้าถังสิบห้าถังก็ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลถังหนึ่งสิบกิโลเป็นข้าวเปลือกนะครับ สองพันหกร้อยสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็มีค่าปุ๋ยนะครับค่าปุ๋ยนี่รอบนี้ใส่ไปสองรอบนะครับหว่านปุ๋ยไปสองครั้งครั้งละสองลูกนะครับก็ค่าปุ๋ยลูกละห้าร้อย ก็ใส่ไป สี่ลูกเป็นเงิน สองพัน บาทนะครับ แล้วก็ มีค่าน้ำมันนะครับค่าน้ำมันสูบน้ำ ตลอดการตลอดการทำนานะครับตั้งแต่เริ่มสูบน้ำ แล้วก็จนถึง เก็บเกี่ยวนะครับก็ใช้น้ำมันไป ประมาณสี่สิบกว่าลิตรนะครับสี่สิบกว่าลิตรตีผมตีไปประมาณคิดเป็นเงินก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับโดยประมาณนะครับอันนี้บวกลบนิดหน่อย แต่ละรอบใช้ไม่ไม่ไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ว่ามีฝนมีแล้งมีอะไรเงี้ยนะครับถ้ามีแล้ง หน้าแล้งก็อาจจะใช้ใช้ใช้น้ำมันเยอะกว่านี้นิดนึง แล้วก็มีค่ารถเกี่ยวนะครับ ค่ารถเกี่ยว เอ่อ สองพัน บาทนะครับรวมรถลากด้วยนะครับเพราะมีรถลากให้ด้วย ก็อันนี้จ่ายเกี่ยวเสร็จก็จ่ายจ่ายค่ารถเกี่ยวไป เบ็ดเสร็จนะครับรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ ไม่ถึงหมื่นนะครับลงทุนรอบนี้ไม่ถึงหมื่น ได้ข้าว ห้าพันสามร้อย กิโลนะครับ ก็เกือบเกือบจะห้าตันครึ่งนะครับ ได้เยอะอยู่ แต่ว่าราคารอบนี้ค่าราคาข้าวไม่ค่อยดีเลย เหลือแถว ตอนที่ขายเนี่ยได้แค่ ราคาแค่ ตันละ หกพันสองร้อย เองนะครับ ซึ่งราคาก็ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารอบรอบที่แล้วได้ราคาดีกว่านี้ เจ็ดพัน กว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ลองเอาไปลองดูแล้วกัน เพราะว่า มันจะประหยัดเรื่องปุ๋ยนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดี ข้าวแข็งแรงนะครับ มีโดน มีโดนเพี้ยโดนอะไรด้วยนะครับ โดนเขาเรียกแมงโดนอะไรนะ โดนแมงแคลง ทำให้ เม็ดลีบเม็ดเป็นจุด เม็ดดำนะครับ ก็มีก็มีโดนบ้างนะครับ แต่ว่านิดหน่อยครับ เวิ้งเดียวนิดเดียว เพราะว่า ข้างในมันมันมันเข้าไปกินไม่ได้หรอก ข้างในมันมีตัวช่วยอยู่ เพราะว่า ยาพวกยาฮอร์โมนอะไรพวกนี้เราไม่ฉีดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไปทำลาย เพื่อนเรานะครับ เรามีเพื่อนอยู่กลางเต็มทุ่งนาเลยนะครับ เอาไว้คอยดักจับกิน พวกเพี้ยพวกแมลงนะครับ ที่เป็นศัตรูพืชนะครับ พวกนี้มันกินกันเองครับ แมงมุมเอยแมงปอเอยตะกแตนเอยพวกนี้เป็นมิตรกับข้าวนะครับ อย่าไปทำลายเขานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ